สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับ วันจันทร์ที่ 19 นะฮะพฤษภานะครับ วันนี้มีเรื่องงามยามดี ฤกษ์เจ๋งๆนะฮะฤกษ์แบบเด็ดๆนะครับเรื่องเกี่ยวข้องกับ งาน บ้าน รถความรักนะครับมา วิเคราะห์นิดหนึ่งนะครับว่า เหมาะกับการทำอะไรเป็นพิเศษบ้างนะฮะเรื่องงานครับช่วงนี้ครับมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของผมนึกถึงอย่างครับเพื่อน สมมติว่าเราอยากจะ เคลียร์งานคุยงานรับงานจ่ายงาน เปิดบริษัทจดทะเบียนบริษัท ไลฟ์สดนะครับหรือว่าจะเปิดช่องใหม่นะฮะหรือเปิดช่อง โซเชียลของตัวเองใหม่นะครับหรือว่าการจะ คุยเรื่องสำคัญกับคู่ค้าคู่เจรจานะครับเพราะบางคนเขาก็ ทำงานหลากหลายอย่างใช่ไหมฮะ แต่ว่าอยากจะคุยเรื่องสำคัญ กับหุ้นส่วน หรือจะสั่งงานกับลูกน้อง บางคนสั่งของมันมีนะ เลิกสั่งของนะฮะไม่รู้ว่ากลัวอะไรกันนะครับ กลัวอะไรนะเวลาแบบ จะสั่งของอาจจะกลัวถ้ามาไม่ทันนะมันมีนะฮะบางทีแบบ สั่งของต้องล่องเรือมานะฮะ แล้วมาไม่ทัน แย่เลยของไม่มีขายอะไรเงี้ยก็มีนะครับ ก็แล้วแต่นะฮะบางทีแต่ละท่านเขาก็มีเทคนิคของเขานะครับโอเคฮะ งานนะครับ ต่อมาครับบ้านนะครับ บ้านเนี่ย ช่วงเนี้ยบางทีเรียกว่าไปช่วงนี้คน ขายบ้านเยอะนะ บ้าน ตัวเองที่ทางนะครับ เหมือนกับเอามาผ่องถ่ายเอาเป็นเงินสดมาหมุนเวียนนะฮะโอ้ช่วงนี้คนขายเยอะเลยนะครับ ไปแต่ละจังหวัดนะฮะ ช่วงนี้จากตึกสวยๆเคยเห็นนะฮะ แปะขายเต็มหมดนะครับ ที่อยู่ใจกลางเมืองนะฮะแล้วหลายหลังด้วยเพื่อนๆสังเกตไหมผมว่าลองสังเกตตัวเองดีๆนะฮะหรือว่าบริเวณรอบๆ ที่อยู่อาศัยเรานะฮะ คนแปะป้ายขายบ้านเยอะนะ ย้ายที่อยู่ก็มี ผ่อนไม่ไหวก็มี หรือเอาเงินหมุนเวียนก็มีนะฮะนี่ครับ เรียกว่าสภาพคล่องมันตึงจนถึงขั้นที่ต้อง ขายที่อยู่อาศัยนะครับ บางทีมีเป็นบ้านที่เคยซื้อเก็งกำไร สุดท้ายกำไรไม่ขึ้นก็เลยมาขายเพื่อ ทุนหมุนเวียนนะครับนี่ฮะอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านแล้วกันนะฮะ บ้านทุกชนิดเคลียร์บ้านจัดการ เรื่องของบ้านซื้อสิ่งสำคัญมีค่ามีราคาเข้าบ้านกันนะฮะรถนะครับ เอารถออกจากศูนย์เอารถออกจากอู่ซื้อรถขายรถนะครับหรือบางทีจะ ติดแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยบางทีเขาก็ใช้นะครับ ติดแผ่นป้ายทะเบียนบางคนซื้อรถมาก็นำรถไปให้ ที่วัดนะครับหลวงพ่อ ท่านปลุกเสกนะครับเจิมมา ก็มีความสุขอุ่นใจนะครับ ความรักนะฮะอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความรักบ้าง ง้อขอคืนดีบอกรัก บอกเลิก หรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความรักทุกชนิดนะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นความรักที่สดใส บางทีเป็นความรักที่ วันเด็ดขาดของตัวเองก็มีนะฮะก็แล้วแต่เราจะใช้แบบไหนนะครับ มันก็จะจบสวยงาม เรียนน้อยก็แบบไม่เลวร้ายมากนักนะฮะเพราะว่ามันเลิกดี บางทีมันมีอะไรดลใจทำให้ โอนอ่อนผ่อนตาม ในสิ่งที่เราพูดหรือเราคุยนะฮะมันก็จะสบายใจขึ้นนะครับเนี่ยฮะฉะนั้นใช้ฤกษ์ต่างๆนะครับที่เกี่ยวพันกับเรื่องเหล่านี้นะครับจะดีเป็นพิเศษโอเคนะฮะ งานบ้านรถความรักบางคนคิดไม่ออกล้างรถก็มีนะฮะ แล้วก็ เรื่องของความรักบางคนแต่งงานนะฮะแต่ว่าแต่งงานนี่ แน่นอนอาจจะใช้ไม่ทันเพราะว่าเราเพิ่งรู้นะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการไปคุย ว่าจะขอแต่งงานก็ได้นะครับแล้วแต่ ใช้เกิดประโยชน์แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นวันที่ เราทำแล้ว มันมีความราบรื่นในระดับหนึ่งนะครับต่อมาครับเรื่องของเลขและสี มงคลนะครับ มีดังนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีพิเศษนะฮะคือ เลข6นะฮะเลขต่อมาฮะ คือเลข8นะครับเลขต่อมาคือเลข7นะฮะเลขสุดท้ายนะครับคือเลข3นะฮะ ส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกฮะหรือว่ามักเลี่ยงๆนะครับในวันนี้คือเลข0นะครับ ไม่ใช่1นะเลข0นะครับ ต่อมาครับเรื่องของสีที่ถูกโฉลกครับ สีแรกคือสีชมพูนะฮะ สีมาคือสีน้ำเงินนะครับ สีมาคือสีดำนะครับ สีสุดท้ายครับที่ใช้ดีพิเศษคือสีม่วง ส่วนสีที่เลี่ยงๆและมักไม่ค่อยใช้คือสีเทา ซ้ายขวาวันนี้เลือกขวาบนนะครับตำแหน่งสแตมอีกแล้วนะฮะ ขวาบนนะฮะ ด้านขวาเลี้ยวขวา ฝั่งขวานะครับแล้วก็ ด้านบนนะฮะ นี่บนล่างนี่บางคนก็ไปใช้ เรื่องของ การเดินทางก็มีนะฮะ หรือว่าเลือกห้องนะครับบางทีเลือกห้อง จนหลังผมก็ใช้นะ ใช้เพื่อ จะได้หลบหลีกอะไรบางอย่างตอนค่ำคืนนะฮะ <laughs> ผมก็ใช้ได้ดีนะแต่ก่อนไม่สนใจนะฮะนอนไป บางทีเลขห้องนะฮะรู้กันรู้ไหมพวกคนที่แบบ มักจะเห็นอะไรแวบๆบ้างนะฮะเลือกห้องเนี่ยพอเลขเห็นตัวเลขได้บางทีเราจะรู้ว่า คืนนี้นะฮะ การนอนห้องนี้นะครับโอเคอาจจะร้อนๆหน่อยมันจะมีเลขเฉพาะนะฮะอาจจะนอนแล้วไม่ค่อยมีความสุขหน่อยมีอะไรที่มารบกวน เลขที่ห้องนี่ ถ้าดูละเอียดเนี่ยเราพอรู้ว่าณวันที่เราได้ห้องนะฮะเห็นเลขเนี่ย มันจะมาแนวไหนก็มีนะฮะ บางทีเป็นเลขที่ทำให้เราตื่นไวก็มีนะมันมีนะฮะเลขมันก็สัมพันธ์ มันอาจจะคงไม่เบื่อหรอกนะฮะแต่มันอาจจะมีความสัมพันธ์ กับ พฤติกรรมในการใช้ห้องนะครับ มันจะเป็นเลขที่ ทำให้ต้องตื่นไวอาจจะเป็นเลขที่ทำให้ต้องตื่นกลางดึกอะไรเงี้ยก็มีนะฮะ ก็แล้วแต่หรือว่าเลขที่โอ้หลับสบายก็มีนะฮะ ผมว่าถ้าใครที่ศึกษาเรื่องเลขนะครับ แล้ว พอจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการเลือกเลขห้องได้ก็ ลองใช้ดูนะมันก็พอจะเห็นผลบ้างนะครับ มันคงไม่ 100% ทุกครั้งนะฮะ เลขบางเลขเราดูแล้วไม่น่าจะ หลับสบาย แต่ไปมาก็หลับสบายก็มีนะ หรือเราอาจจะเพลียหนัก <laughs> ก็ได้นะฮะโอเคมาคุยกันต่อ ดวง12ราศีฮะดวงครึ่งเดือนหลังนะฮะผมลงมาตั้งนานเลยนะครับ16ถึง31นะครับ เงินงานความรักสุขภาพโชคลาภครับแล้วก็เรื่องดีๆเลขมงคลโอ้โหทุกอย่างเลยนะฮะ อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของดวงชะตาครบจบในคลิปเดียวนะครับนี่แหละ คือคนที่อยู่ต่างประเทศ เรื่องการเรียนเรื่องการทำบุญเรื่องคุณพ่อคุณแม่เรื่องลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง เรื่องวันดีโอ้โหสีมงคลคือทุกอย่างฮะเพื่อนๆลองไปดูคลิปได้เขาจะมีทุกๆครึ่งเดือนนะฮะผมก็ลงครึ่งเดือนครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนหลังฮะอันนี้ก็ของครึ่งเดือนหลังครับจริงๆวันนี้ก็ยังพอทันเนาะ วันนี้19นะครับก็ยังทันนะครับเดือนนี้มีต้อง31วัน ยาวเลยนะฮะโอเคนะครับ ในวันนี้นะครับดาวพระจันทร์นะฮะยังโคจร ก็เรียกโคจรเป็นประนะฮะ อยู่ในตำแหน่งพันธุของดวงเมืองนะครับ สิ่งต้องระวังอย่างคือคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายนะฮะข้อแรกนะฮะคนในบ้านป่วยไข้สบายอันนี้โดยรวมนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆ ถ้าสมมติว่าคนในบ้านเรา วันนี้จะต้อง ใช้ร่างกายเยอะต้องไปขับรถต้องไปทำอะไรที่แบบเหนื่อยหรือเพลียต้องระวังเขาป่วยไข้ไม่สบายนะคอยเตือนคนรอบข้างข้อที่2คือ ระวังความขัดแย้งเล็กๆนะครับจะมีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งหรือขัดแย้งเล็กๆหรือเข้าใจไม่ตรงกัน ก็ต้องระวังนะฮะโอเคนะครับ แล้วก็แต่ดาวจันทร์เดี๋ยว คืนนี้เขาจะย้ายนะครับขยับไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่10นะฮะ ดาวจันทร์จะย้ายไปเจอดาวราหูและดาวพระเสาร์นะฮะ มันเป็นกลุ่มดาวเขาเรียกความลับเปิดเผย แสดงว่าตั้งแต่วันอังคารพุธพฤหัสเลยฮะ ก็ต้องระวังใครที่มีความลับส่วนตัวก็มันจะเปิดเผยได้ต้องระวังนะครับโอเคนะฮะเนี่ยเป็นรายละเอียดปลีกย่อย ในแต่ละวันแล้วก็สัปดาห์นี้จริงๆสัปดาห์นี้นะครับ สิ่งที่ต้องเตือนอย่างนะครับ อันนี้ลืมบอกว่าช่วงนี้ระวังดวงอุบัติภัยนะฮะ แล้วก็เรื่องของน้ำนะครับจะเริ่มมานะฮะ เดี๋ยวพอ จังหวะดาวเดี๋ยวผมจะมาไล่บอกว่า สัปดาห์ไหนนะฮะที่ต้องระวังเรื่องน้ำเป็นพิเศษนะฮะมันจะมีดูไว้แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยมาบอกแต่ว่าช่วงนี้ระวังนะครับเรื่องของน้ำท่าใครที่ อยู่ในเส้นทางของน้ำนะครับก็ เริ่มมองช่องทางการหนีหรือหลบบ้างนะฮะ เนี่ยครับที่ต้องระวังนะครับ ต่อมาครับเรื่องของคนนะครับ ระยะนี้ครับ มุมดาวที่เกี่ยวพันกับคนนะฮะ มันจะมีคนอารมณ์เสียหงุดหงิดหัวร้อนนะครับเป็นพิเศษนะฮะคือไม่ใช่ทุกคนหรอกแต่ว่าโดยรวมเราจะเจอ คนที่ทำเป็นหงุดหงิดง่ายจังขี้รำคาญง่ายจัง อะไรพวกนี้บ่อยๆนะฮะเนี่ยเราจะได้รู้ว่า ถ้ามีเรื่องแบบนี้นะต้องระวังนะครับโอเคนะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับ เราจะรู้ว่าภาพรวมของดวงโดยรวมคืออะไรนะฮะในช่วงแต่ละวันนี้แล้วก็เจาะลึกแต่ละท่านแต่ละราศีนะฮะของเราดูดวงเราดูดวงแฟนเราดูดวงลูกเราก็ได้นะครับมันจะบอกนะครับว่าอะไรที่ต้องระวังนะครับโอเคครับขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่รับชมขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเป็น member ครับขอบคุณมาก ฉะนั้นดูดวง12ราศีครับ ราศีเมษครับราศีพฤษภแล้วก็ราศีเมถุนฮะเริ่มที่เมษนะครับ วันนี้กิจกรรมต่างๆของราศีเมษครับเป็นวันที่ ดวงดีนะ เผื่อว่าเราต้องการทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่กับใครฮะแบบเด่นๆพิเศษ สามารถลงมือทำได้ครับ จังหวะดาวมันเด่นเลยแหละใครที่แบบคิดหวังตั้งใจทำอะไรนะครับส่วนตัวโอ้ทำเลยครับ จังหวะดาวดี การคุยกันเจรจาติดต่อต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จ ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ว่าไปมันมีงานใหม่ๆเข้ามาครับ เพื่อนเตรียมดีๆนะ มันจะมีงานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆนะครับงานไม่ใช่โอ้โหอาชีพใหม่นะครับ คือมีอะไรที่ต้องทำเพิ่มเติมกว่า งานปกติเป็นพิเศษ แล้วเราก็สามารถทำได้ด้วย งานแก้ปัญหามาด้วยนะฮะวานคนวานให้ช่วยดาวพระจันทร์โคจรเป็นประอยู่ตำแหน่งกรรมการงานฉะนั้นมันเป็นงานที่ต้องแก้ต้องซ่อมหรือว่าต้องช่วยเหลือ ทั้งของตัวเองหรือว่าของคนอื่นนะครับหรือของคนรอบข้างนะฮะก็ถือว่า ผลงานน่าพอใจนะ เรื่องของเงินทองครับช่วงนี้ค่าใช้จ่าย ปุบปับฉับพลันค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็น ค่าใช้จ่ายที่อยู่ก็โผล่เข้ามาก็มีนะฮะฉะนั้นก็เตรียมความพร้อมเรื่องของค่าใช้จ่าย มารวมๆกันนะว่าไปนะฮะ เดี๋ยวต้องเตรียมความพร้อมครับเพื่อนๆด้วยว่า ผมบอกล่วงหน้าไว้ก่อนนะ เดือนมิถุนา เพื่อนๆจะมีรายจ่ายก้อนใหญ่ นะครับที่เกี่ยวข้องกับบ้านหรือคนในครอบครัวนะครับเป็นพิเศษนะฮะโอเคต่อมา คุยกลับมาวันนี้ต่อนะฮะ เดี๋ยวค่อยคุยกัน ต่อมาเรื่องของการหมุนเงินนะครับหมุนได้ ได้ซื้อของถูกใจหรือว่าจับจ่ายใช้สอยหรือว่าช็อปหรือบางทีมีเงินพิเศษเข้าในการที่ทำงานค้าขายขายดี ต่อมา เรื่องของความรักนะฮะ คนโสดครับ ช่วงนี้คาดหวังได้นะครับเผื่อเพื่อนๆแบบชอบใคร รู้สึกดีกับใครคุยครับชอบจีบนะฮะไม่ต้องรีรอนะฮะไม่ต้องราช้าบางครั้ง เราอาจจะ รู้สึก ได้ว่าโอเคถ้ารู้สึกดีนะฮะชอบคุยติดต่อหรือว่าจีบตามสะดวกครับส่วนคนที่ไม่คุยแฟนแล้วครับช่วงนี้ดาวความรักเด่นนะฮะ พึ่งพาอาศัยได้แต่ช่วงนี้มันจะรู้สึกแบบผูกพันกันพิเศษ ช่วงนี้อยากพบอยากเจอ มีความโหยหาอะไรอาวรณ์อาทรมีความแหม ฟังแล้วดูเหมือนกับ ละครหน่อยนะแต่อย่างน้อยก็เรียกว่า รู้สึกแบบเราอาจจะเหนื่อยเครียดกังวลแล้วรู้สึกว่าคนใกล้ตัว เราพอพึ่งพาอาศัยได้นะก็อาจจะนึกถึงกันบ่อยนะครับโอเคต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกาย ระยะนี้ให้ระวังร้อนในปวดหัวเจ็บคอความร้อนในร่างกายสูงระวังเป็นไข้ ท่านมีสวครับ โรคประจำตัวครับหลักๆเลยโรคประจำตัว ท่านที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีนะเผื่อว่าเราจะ มีเรื่องอะไรต้องทำหรือวานให้ลูกหลานดีเขาพอจะช่วยเหลือตัวเองได้วานให้ช่วยเราอีกคนนึงหรือว่าบางทีเราจะมีข่าวดีๆเกี่ยวข้องกับเรื่องของลูกหลานสัตว์เลี้ยงแต่ค่าใช้จ่ายสูงครับต้องระวังนะครับ เสน่ห์เสื้อผ้า ช่วงนี้เน้นทูโทน2สีฮะหัวหินเด่นใบหน้าฮะ สว่างสะอาดสบายตาร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรม ภารกิจสำคัญ ช่วงนี้มีความคืบหน้า วาจาเด่น เรื่องจำเป็นเรื่องทำสามารถทำได้ ใครที่แบบมีความทุกข์ร้อนวิตกนะครับหรือมีเรื่องเครียดกังวลสิ่งใดก็ตามนะครับมันจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลาเสมอ จังหวะดาวระยะนี้ที่ต้องเตือนนะฮะ คือดวงเกี่ยวข้องเรื่องคน เพื่อนๆจะเจอ ปัญหาเกี่ยวกับคนกวนประสาทหรือพูดไม่เข้าหูต้องระวังนะครับ งานนะไม่ซีเรียส คนน่ารำคาญ ระวังปัญหาเกี่ยวกับคนจับผิดหรือ เรื่องของ เรียกว่าค่าใช้จ่ายฉับพลันนะครับ คนจับผิดค่าใช้จ่ายฉับพลันสองอย่าง ต่อมาราศีพฤษภกิจกรรมภารกิจครับวันนี้วันเด่น มีเรื่องอะไรต้องเคลียร์ต้องคิดต้องแก้ ลงมือได้ อะไรที่ทำได้ในช่วงนี้ครับผลงานหรือว่า กิจกรรมหรือต้องการแก้ปัญหาอะไรก็ตามสามารถทำได้ทำได้ดี ดวงมีเกณฑ์ทำได้สำเร็จ ดาวเกี่ยวกับวาจาเด่นเผื่อว่าเพื่อนๆจำเป็นต้องพูดคุย เรื่องใดที่จำเป็นต้องคุยต้องเคลียร์สามารถคุยทำเคลียร์ได้นะครับดาวไม่เสีย มันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของคนช่วงนี้ระวังอย่านะฮะไม่นะครับคือ1ถ้าทำงานอยู่ระวัง คนใส่ร้ายใส่ความ2คนก็จะผิดการสื่อสารก็จะผิดพลาดข้อต่อมาครับ ช่วงนี้ดาวพระเสาร์กับดาวราหูยังโคจรสัมพันธ์กันอยู่นะฮะ มันแถวอยู่แถวการงาน อารมณ์ มันจะกล้าได้กล้าเสียเพิ่มมากขึ้นนะฮะแปลว่าถ้าต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตามก็สามารถตัดสินใจได้แต่ต้องระวังคนพาล ทำให้อารมณ์เสียนะครับเงินทองช่วงนี้ครับค่าใช้จ่าย หลักๆเลยฮะมันเป็นค่าใช้จ่าย บ้านและครอบครัว แล้วก็หนี้สินนะฮะบางทีมันก็เหนื่อยๆหน่อยนะฮะ แต่ข้อดีครับ ลูบหน้าปาดจมูกไปก่อนนะฮะดาวพระพฤหัสที่ย้ายไปอยู่ตำแหน่งเงินทองเนี่ย อย่างน้อย มันก็ยังมีเรื่องดีๆนะฮะ หมุนเงินได้จากนี้1 ปีนะฮะ ถ้าเรามีกลัวหรือกังวลเรื่องหนี้สิน เดี๋ยวมีทางแก้ทางออกนะครับเราก็ดูเป็นปีไปนะเดี๋ยวผมดูห่างๆสักปีนึงก่อน บอกได้เลยว่า มันจะมีทางแก้ทางออกนะครับในเรื่องหนี้สินในความกังวลเรื่องของเงินทองเดี๋ยวมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลาเสมอ โอเคนะครับ นี่วางกระโดดมองเป็นปีเลย แต่วันนี้ไม่มีอะไรซีเรียสครับที่ต้องระวังในช่วงนี้คือรายจ่ายฉับพลันนะฮะแล้วก็บ้านและครอบครัว ต่อมาครับ ความรักนะฮะ คนโสดช่วงนี้ดวงดีครับมาโสดคุยกับใครคุยเลยฮะ คนชอบนะครับคนรู้สึกดีนะฮะคือโสดคุยฮะความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวดี ส่วนคนที่ไม่คุยแฟนแล้วฮะช่วงนี้ ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงเสริมนะฮะเขาก็ช่วยตามกำลังที่เขาทำได้ ดาวมีโอกาสได้ไปไหนมาไหนหรือว่ามีกิจกรรมทำได้ด้วยกัน หรือมีเรื่องอะไรที่แบบผูกพันกันนะฮะเป็นพิเศษก็โอเค ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานเชิงรุกดี ช่วงนี้ถ้าจำเป็นต้องทำอะไรสำคัญสำคัญรีบทำนะ เร่งสปีดได้ วานให้ใครช่วยเหลือสำเร็จ มีข่าวดีเรื่องของเงินทอง มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงที่ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นหรือมีค่าใช้จ่ายจุกจิกเกิดขึ้นนะฮะ ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความรักนะครับผมเตือนนิดนึงฮะต้องระวังเรียกว่า แฟนป่วยไข้ไม่สบายนะครับ บทสรุปช่วงนี้ดาวการเงินเด่น หมุนเงินได้แก้ปัญหาการเงินดีถ้าจำเป็นต้องแก้ปัญหาก็จะแก้ได้นะครับไม่ใช่ว่าเงินเด่นคือต้องมีเงินอย่างเดียวถ้ามีปัญหาแก้ได้ แล้วก็งานเด่นช่วงนี้แก้เคลียร์จัดการงานด่วนๆงานฉับพลันเข้ามาแน่แต่เราก็สามารถเคลียร์จัดการได้ด้วยดีครับ แล้วก็ สุขภาพร่างกายช่วงนี้ระวังโรคประจำตัวนะฮะมันปะทุขึ้นมาได้น้ำหนักตัวเพิ่มถ้าในวัยสวครับระวังท้องผูกท้องเสียนะครับต่อมาครับชาวราศี เมถุนกิจกรรมชาวราศีเมถุนช่วงที่ดวงเด่นนะฮะ มีเรื่องอะไรดีๆหลายเรื่อง สมมติว่าเราตั้งใจนะฮะอยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษครับก็สามารถหยิบจับขยับขยายทำได้ ถ้าเรามีความตั้งใจหรือต้องการ อยากจะเดินทางไปไหนมาไหนทำเรื่องคำสำคัญอะไรก็ตามทำเลยครับ จังหวะดาวไม่เสียผมดูว่าจังหวะดาวมาลักษณะแบบนี้มันสามารถจะทำคิดเคลียร์แก้หรือสามารถจะ จัดการแทนคนอื่นได้ครับบางที เราไม่ใช่เราคนเดียวที่มีปัญหาเพื่อนหรือคนรอบข้างหรือลูกน้องบริวารมีปัญหาเราสามารถช่วยบางเรื่องได้จังหวะดาวช่วงนี้ดาวผู้ใหญ่เด่น มีโอกาสที่จะผู้ใหญ่ช่วยเหลือเมตตาให้คำปรึกษาได้เลย แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงแผนงานเล็กน้อยนะครับ วันนี้ถ้าจะต้องการทำอะไรไปไหนที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ หรือต้องยื่นงานส่งงานอะไรก็ตามนะฮะ มันมีปัญหาด่วนฉับพลันเกิดขึ้นนะฮะฉะนั้นเตรียมความพร้อมได้ว่าถ้า เราทำงานอยู่แล้วปัญหาฉับพลันเกิดขึ้นทำอย่างไรดีนะครับ เตรียมความพร้อม เรื่องนี้ด้วยนะครับโอเคนะฮะ ประการต่อมาครับ มุมดาวมันมีดวงถ้าเป็นไม่ได้นะฮะ ให้ระวังสุขภาพร่างกายนะฮะมีดวงป่วยไข้ไม่สบายเป็นหวัดเป็นไข้ เนี่ยแดดเดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดนะคนป่วยกันบ่อยนะ ส่วนคนที่อยู่ในวัยสวระวังโควิดนะครับโรคทางเดินหายใจมีปัญหามีเสมหะเจ็บคอร้อนในตัวร้อนเป็นไข้โอ้ระวังโควิดนะครับต้องระวังอากาศเนี่ยทำให้ป่วย ต่อมาครับ เรื่องของความรักนะฮะ คนที่โสดที่ดูดีครับโสดคุยกับใคร คนรู้สึกดีนะฮะคนรู้สึกแบบพึงพอใจนั้นคนโสดนี่ถือว่าวันดีนะ โสดคุยช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหามีเรื่องดีๆที่ทำให้ชื่นใจนะฮะ คือแง่คุยกับคนที่เราชอบเนี่ยไปต่อได้แล้วเขาบางทีเขาจะทำให้เราสบายใจ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนครับช่วงนี้ดวงความรักเสริมกันแล้วกันนะฮะ พึ่งพาอาศัยกันได้นะฮะแต่ช่วงนี้ดวงแฟนเราเริ่มที่จะมีปัญหาเรื่องงานเรื่องส่วนตัวหรือมีปัญหาปะทะคารมอารมณ์กับคนที่ทำงานอะไรก็ตามช่วงนี้เพิ่มเติม พลังใจให้กับแฟนหน่อยนะครับจะดีมากฮะเติมพลังใจให้กับแฟนนะฮะเมื่อกี้ฟังเป็นให้กาแฟ เติมพลังใจให้กับแฟนรุดนะครับแล้วก็ประการต่อมามุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ เรียกว่า สุขภาพร่างกายนะครับ เตือนอย่างนี้ฮะ ช่วงนี้โรคระบาด นะครับอะไรก็ตามที่เป็นโรคระบาดช่วงนี้มันจะปะทุขึ้นมาได้ต้อง save ร่างกาย ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงโอ้ช่วงนี้ดวงเสริมนะฮะมีอะไรอยู่ใกล้ชิดแล้วเรามีพลังเต็มเป็นพิเศษฉะนั้นอยู่ใกล้ชิดลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง จะมีเรื่องดีๆมีข่าวดีๆให้ชื่นใจรวมถึงมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นอันนี้รู้ชื่นใจเปล่าต่อมาฮะเรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้าสว่างสะอาดหน้าตาสดใสนะฮะร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจดวงงานเด่นภารกิจต่างๆที่ทำมันเคลียร์แก้ปัญหาได้เจอการเปลี่ยนแผนการกลางทางหรือระหว่างวันเล็กน้อย ดวงระวังคนเดือดร้อนของความช่วยเหลือแล้วถ้าช่วยเราต้องดูดีๆบางทีช่วยแล้วเราเดือดร้อนก็มี ข้อต่อมา งานจะ speed ครับแล้วก็ผลลัพธ์ของงานถือว่าน่าพอใจเพียงแต่ว่าวันนี้อาจจะมีเหตุให้ต้องเปลี่ยนแปลง ตารางและตารางงานอะไรอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับภาพรวมถือว่าเป็นวันที่ดีนะ โอเคครับจบครับขอบคุณที่ติดตามนะฮะที่ได้ฟังเวลาใดก็ตามขอให้มีความสุขครับสิ่งดีๆเกิดกับทุกท่าน แล้วก็คนในครอบครัวเสมอครับเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับสวัสดีครับ